กับสบายดีและสวัสดีเด้อมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเก็บขี้ยางกันเนาะ อุปกรณ์ในการเก็บขี้ยางของเฮาก็คือ
นี่ นี่
มี
ขอ
เล็กเกาะเล็กเกาะขี้ยาง
ขอก็อย่าง
อืมขอเกาะขี้ยางอะไรก็มีล้อ
ล้อบรรทุก โซยุ
ล้อสุกเนาะอันนี้ก็คือขี้ยางของเฮาหาก็ได้สามก้อน
นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ดีอะไร
อืมเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเก็บขี้ยางของเฮา ก็สิบ่เห็นห้องแน่พี่น้องเอ้ยมันมืดเนาะกลางคืนเฮาก็เก็บกลางคืนเก็บขี้ยาง เฮาสิขายตอนเช้าเฮาก็เก็บกลางคืน ยังให้พี่น้องมึงในก่อนขี้ยางย่างชุกไปอีก อันนี้คือขี้ยางของเฮา
เห็นปะ มันแจ้งปะ
แจ้ง
ชีวิตชาวสวนยางมันต้อง
แม่น
กลางค่ำเว้ย จังโมงเลยนี่เที่ยงคืนเนาะ
เที่ยงคืน
เที่ยง ลูกเก็บเพื่อยัดยางแจ้งไปขาย สวยไปแหละเพื่อ ไปนอนเลยมื้อนี้
แม่นเพิ่นว่าสิมาเอาขี้ยางเจ็ดโมงเนาะเฮาก็เลยลุก ไว้แน่มื้อนี้สิบสองโมง คันเฮาลุกช้าก็อาจยังบ่ทันเพิ่นเนาะ
เที่ยงคืน อย่ามาทันขาย
ยังบ่ทันขาย เฮาต้องลุกไว้แน่คันขายประมาณแปดเก้าโมงเฮาก็สิลุกประมาณบ่ายโมงหรือว่าสองโมงเนาะ อันนี้เฮาลุกไว้เฮา เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาเจ็ดโมงเฮายังบ่ทันเพิ่น มาเด้อมาเก็บขี้ยางนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่น ชีวิตชาวสวนยาง มาเก็บยางช่วยเท่าแม่เนาะ เก็บยางช่วยเท่าแม่
เดี๋ยวออกก่อนจะอู้ จักรยานตัวเองเลยนี่
เออ หลังจากเขาเก็บแล้วเขาก็สิมายัดเนาะ
โอ้
<laughs> อันนี้แม่นการยัดยาง
อยากเอาไปขายเนาะใช่ไหม
เออ
เอาไปขายแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็ซื้อกินสิเนาะ
ยังทันได้ฮอดขั้นตอนการขาย อาจจะฮอดขั้นตอนการยัด ผู้ยัดก็มีพ่อบ่าวล่องบ่าวหมอน
โอ้
สามคน หากก็ได้จักเป่า
หาก็ได้คิดหาก็ได้ข้าว
หาก หากก็ได้สองเป่า
บอกมันมาแล้วแม่มามาแล้วแม่มันฉีดยางช่วยกูดิ
ยากลูกเนี่ยต้องแต่งแต่ง เออพอพอ ลำบากอยู่ เดี๋ยวมา
ขี้ยาง
ยังหัวตื้นเลยเนาะสู อย่าดื้อ หัวเลย กูตื่น เมื่อยกู เบ็ด
เมื่ออยู่เดี๋ยวสกอร์ ขีดเต็มรู้กูไปดีกว่า
โอ้ เปิดปากครับ เก็บเปิดเครื่องเร็ว
ที่กูเก็บทำยังไม่ได้รถไข่
อย่างหลายบ่อยู่พุ่นค่ะ
ยังไม่เก็บทำ
โอ้ยอย่างพันกว่านึง อยู่บนเก็บยากเลยจ้ะ มันเป็นยาก
ไป อยู่บนห้องปาดฮะ
รอบนี้บ่ได้ฮอดสิบเป่าจำบ่จัก
โอ้หยัดพันแล้วเฮ้ยจะได้สี่เลยนี่ เฮ้ย อย่างมาเสียคุณลาดถิ่นเลย
พบพอ
แปดชอบเก้าชอบได้อยู่
พบพอกันตอนขายเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนขายยางแล้ว
โอ้เบิ่งเดียวเลย
กำลังยกยางขึ้นรถ
แสดงว่าเบาเลยลิ
ห้าหก
เอาตรงนี้ก่อนเกะกะ
ยังยังมาบ่เบิดหรือว่า ห้าหก
ยี่พี่ยับสิ่งไปเป็นเพื่อ
น้อยยากครับไก่ แต่ผู้ยอบไปฮะ
เลยนะ หาเป็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้ย
แปด
ยังมีเห็นหอดหกสิบจักศอกเลย
ลงกระจุเด้อ สามเก้า สามแปดครับ
<laughs>
เราไม่เด้อ
เจ้าไม่เจ้าไม่
เจ้าไม่สิจ๊ะ
ออกไรน่ะ ท่านเนี่ยนะครับ
เจ็ดเป็ด หกแปด
นักและอย่างแล้วมีแต่เป่าใหญ่
โอ้ย มือไว้ บ้านหน้าไปเจาะคนไปจอกพร้อม เนาะ
หกสอง หกห้า หกสี่ หกหนึ่งมาเนี่ย
ย่อจนบ่ได้หนัก
นี่บ่มือเถอะนาเลยจะมือเด้อ
ว่าบริบทหก
ยันหมูติ หมูย่อ สาม
มีคน
หนักหมด เนาะ แพ้มันย่อเนาะ
เออ เราขายอย่างนี้เราได้หกร้อยหกโลพี่น้องเอ้ย ได้หกร้อยหกโลแล้วอ่ะ ดีใจหลายแล้วอ่ะ
อัน